สิ่งที่เราจะเป็นก็คือสิ่งที่เราจะทำ มันไม่ใช่สิ่งอื่นใดที่จะมาคอยบันดาลชีวิตเรากำหนดชีวิตเราแต่ตัวเราต่างหากคือเป็นผู้กำหนดชีวิตอนาคตไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆที่ถูกกำหนดไว้แต่มันเกิดจากการกระทำ ในสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้ เพียงแต่เราไม่เคยมีสติรับรู้ว่าสิ่งใดที่เราเคยทำมาและส่งผลต่อความเป็นอยู่สภาพชีวิตเราในเวลานี้มาจากเหตุที่เราเคยทำมาแต่ปางก่อนทั้งนั้นเลยที่เราได้รับในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันชาตินี้ด้วยที่เราทำมาแต่อดีตหรือก่อนหน้านี้ มันเป็นเหตุปัจจัยส่งผลเชื่อมโยงจากตัวเราในปัจจุบันนี้เพราะว่าความเป็นเราเนี่ยมันไม่ได้ขาดหายไปตามห้วงเวลาที่มันล่วงไปละไปดับไปสิ้นไปแม้อดีตที่ล่วงไปก็ตามแต่ว่าความรู้สึกว่าเป็นเราเนี่ยมันยังถูกถ่ายทอดมาสู่ความยึดถือในความเป็นตัวตนเราในเวลานี้ ธรรมชาติแม้มันจะเกิดจะดับแต่การเกิดดับบนความเห็นที่ถูกสร้างไว้ผ่านการยึดถือด้วยอำนาจแห่งความไม่รู้ของเราในกายสังขารและตัวตนของเราเมื่อใดก็ตามที่ยังมีตัวตนและกายสังขารปรากฏอยู่ความรู้สึกในการยึดมั่นถือมั่นเหล่านี้มันยังทำหน้าที่ ส่งต่อมา ให้ ตัวเราในปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้รับวิบากผลแห่งการกระทำแต่อดีต เพราะฉะนั้นอดีตแม้จะล่วงไปก็ตามแต่มันไม่เคยทอดทิ้ง การส่งผลที่จะนำ วิบากเหล่านั้น ให้มา ถึงตัวเราต้องเป็นผู้ได้รับ